เป็นแบบอย่างไว้แล้วเอามาใส่ของแก้วเหมือนกับแก้วทองคำ ถ้าเฮาลูกลูกเมากะพิษเถียงกันปีวันเดือนยามจะเลยวันล่วงเกินกว่าจะหูก็สายร่างกายจะลู่ลง
อันไม่เฮ็บไม่สีพุย เปิ้นเก็บมาไว้ปันเฮา
มนุษย์เกิดมาล้วนแต่อานิจจัง
เปิ้นปลูกในสวนของเปิ้น ของอาจารย์เปิ้นเก็บมาไว้แม่แม่เป็นหัวเจื้อ
พระเจ้าก็เล่นิทานยังหนีเตือนบ่ปอง
อันนั้นจะเป็นเห็บต๊อบ
ไม่นางต้นหลวงยังหูห่วงงูลงยังหูไหวหูสร้างต้นลงตกดิน
เห็บต๊อบเป็นพ่อก็เหลียว น่ะ เห็บต๊อบ ในหัวเจื้อ
เหมือนกับหน่วยไม้ นอกไส้สักหินยังล่วงหล่นตกดินปนทรายปนหญ้าเหลือก้าบาปกับคนขึ้นสวรรค์จัน
ใส่แล้วครับ เป็นเส้นไหมครับ
อันนี้เป็นเจื้อห้าเนาะ
ฟ้า
นะอ๋อ
ใส่ใส่รองเท้าเข้าไปนะครับมันเป็นเส้นไหมเนาะ
จะยิบจะยกเอามามอดตึงบ่ไหว
มันเป็นดินแดนนะครับจากพื้นรองเท้าของเขา
ลูกเกิดลูกตายตึงจากนี้จากนา
ใส่รองเท้าขึ้นมาครับ
จะเก็บมา
ผมเตรียมเอฟห้าเอฟห้าแก
ร้อยเรียงจนทั่วดินวงฟ้าตึงจากนี้จากหน้า
พูดทางบ้านจะพูด โลกอะไรครับ
คงบ่มีวันมา
พูดแปลงเนาะทางแม่ฮ่องสอน
แพงก็หมอ เฮ็ดห้าน่ะ
เอฟห้าเอฟตับเต่าเลยครับ
ธรณียาพิษก็มีนักมีหลาย
นะครับนี่เอาไปใส่ดอกเห็ดแก่เลยครับ
อ่า
ท่วมทั่วแผ่นดินไทยกระจายไปทั่วโลกลา
นี่น่ะเฮ็ดห้าแปลงก็ว่า
เขาเอ๊ะเราจะได้ไหมผมบ่ลืมนะ
ธรณียาพิษพระองค์มีนักล้นฟ้า
คือเวลาเขาได้เฮ็ดดอกแกนะเขาแยกจะได้ขยายเจื้อวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการขยายเจื้อ
จากนี้จากหน้าคงมาบ่ได้อ่าน
แล้วก็ลงเจื้อให้แปลงที่ผมลงแล้วนะครับแปลงต้นไม้ เฮ็ดห้านี่คอนเซ็ปต์ก็คือเฮ็ดจะได้ก็ได้ครับขอคือเอาเจื้อเฮ็ดที่เขาทำมักทำขันมักเนี่ยไปใส่ที่รากของต้นไม้ สมมติว่าคุณพ่อมีต้น ต้นขนุนเนาะอันนี้ของอ้ายมันมีลิ้นจีของแม่มันมีลำไยของของพี่อ้ายมันมีกระท้อน เขาก็ไปคุดคาก็เป็นเป็นแผลแล้วก็เอาหัวเจื้อนี่เขาไปใส่ไงครับวันนี้ผมจะได้แนะนำวิธีการ ทำให้นะ ครับอันนี้อันนี้ครับเรือเฮ็ดตับเตาภาษาเหนือเขาออกเฮ็ดห้า ครับสปอก็คือใต้ใต้ดอกเฮ็ดตัวนี้ครับ
ต้นหมอนนี่ก็ได้ครับ
มอนได้หมดครับเนี่ยครับนี่ นี่ที่ผมลงลงหนังสือพิมพ์นี่จะเป็นเฮ็ดห้า นี่ก็จะเป็นเฮ็ดพ้นนี่สามารถเข้าได้ดูดูได้ก่อนนะครับเนาะ
หมอนต้นว่า
ครับผม
อาศัยอาศัยรากมันเนาะ
ใช่อาศัยหลักไม้ครับผม เฮ็ดบอพี่ก็ข้อได้ครับนะฮะ อันนี้มามาเรียนพูดด้วยกันแล้วเอาวิชาความรู้พลิกไปเยอะเนอะไปเยอะไปล้ำครับ
อันนี้เข้านี่มันใช่เป็นเลี้ยงเขานะ
ครับเข้านี่เขาก็จะใส่นี่ครับ
ก็เลี้ยงเห็ด
ใส่นี่ครับ
ก็ม่วนดีแค่ขึ้นมาอีกก็ม่วนอ่ะ
อันนี้กำลังทำทำประมาณธันวานี่นะครับนี่นะฮะ
ที่ผมพูดกับอาจารย์วันนั้นเนี่ยกะ
เนี่ยกะ
หลังเนี่ยกะที่ว่ากำลังทำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่หลังนี้ครับ
มันเป็นธรรมชาติอ่ะมันอุดม